ครับสวัสดีครับโอ้เริ่มมองเห็นสีขาวแล้วครับผม อันนี้คือเราทาสีรองพื้นก่อนนะครับเป็นไงครับความสว่าง ชัดแจ๋วเลย นี่เสาก็เป็นสีขาวแล้ว ลงสีโดยช่างชูครับช่างชู ลงสีโดยช่างชูครับ เก็บ รองพื้นพรุ่งนี้เราลงสีจริงครับ พรุ่งนี้เราลงสีจริงกัน วันนี้เรารองพื้น ไปก่อน ก็คอยดูว่า คือเอา ลูกกลิ้งไปล้างหมดแล้วให้จันชูเก็บงานคนเดียว <laughs> คือเริ่ม แต่เริ่มตอนเย็นก็เริ่มที่จะก้าวร้าวจันชูคือ ไม่รู้เป็นไรแต่ตอนเย็นปุ๊บเริ่มก้าวร้าว เริ่ม เขาเรียกว่า ท้องไส้เริ่มปั่นป่วน นี่ นี่ครับ เจ๋วไหมครับ เช็ดทีวี เช็ดทีวีแล้ว มันเป็นพลาสติกตามันเช็ดได้ มันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนมันเป็นจอไอ้นั่นถ้าเราเอาผ้าแบบนี้เช็ดมันจะเสีย จอภาพมันจะเสีย แต่ทุกวันนี้เช็ดได้ ผ้าแบบมันมาด เป็นครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วรองพื้นเสร็จแล้วครับ เดี๋ยว ฝนตกทุกวันเลยครับ ล้างอุปกรณ์เก็บละ หมวกสีดำจะกลายเป็นสีขาว <laughs> โน่ <laughs> ต้องไปล้างใหม่อีกรอบ
อะไรสุดไงเลย เรื่องจริง คุยเป็นกำคือกัน <laughs> เอา โมยไม้จะชาย
นู่นซิลิโคนซิลิโคน อู้ในถังยังเหลืออยู่ดิ เอามาเทผสมกันไว้ <laughs> นั่นตโยติดโยงาติดด้วยรถ แมคโคร
ฮะ
รถแมคโคร
เต้
รถแมคโครที่ไปเอามาจากสุพรรณนะ จะเอามาลงไงชุมพลนะลงแล้วเขาเก็บรายละเอียดแล้วจะไปเอามาอยู่ รถนี้สภาพดีอยู่สวย เสร็จเรียบร้อยครับล้างเก็บ
ไม่พอ
5 โมงพอดี
ไม่พอ
มันไม่ ถ้ามันไม่เกาะอย่างนั้นมันขึ้นยากเนี่ยรถเนาะ ขึ้นต้องสวิงมาค้ำขึ้น
อืม
หืม
ต้องรัดมา
อะไร รถนะ
นี่นอกจากต้องรัดอีก
รัดอะไรรัดมันแน่นเกินมันก็ไม่หมุนเนี่ยมันก็ไม่กลิ้ง
อุ้ย
<laughs>
โยรถนะ
ฮะ
เดี๋ยวรถ
รถแมคโครที่ไปเอามาจากสุพรรณน่ะ
ปูนซ้ำเลย โอ้ตาโต
เก็บเครื่องไม้เครื่องมือครับ5 โมงพักผ่อน
ได้แล้วตา
เนี่ย มันใส่หัวเนี่ยเขาใส่หมองไหน เดี๋ยวเช็ดมัน มันเกาะหมองไหน
ต้องถอดยังไงนะนี่
นักวิชาเหล็ก
อ่ะไป
ผ้าใบ รูปผ้าใบไว้ตรงมุมนู้นเนาะ
พับเลยพับ
แล้วถ้าเราเอาไว้มุมนี้
มันเกาะหมองไหน
ไม่เราพับ เป็นเล็กๆอ่ะ
ไหนเกาะตรงไหน
เดี๋ยวดู
อาจารย์ชูไปใส่ทีวีอ่ะ
อืม โอ้ โอ้ยเป็นหักเกาะ
ดูแล้วตา
เออมันไม่รีอยู่
นี่
นะ
ทำไมเอาออกมาทำไมเดี๋ยวมันเปียกฝน
ไป ไปไหน
เอาไว้ไว้มุมนั่นแหละ ไว้มุมขนาดมุมนั่นมีอะไรทำอะไรหรอก
เออใส่สายอากาศ
เออนะ
ไม่เลือกตาบอกว่าเกะกะนี่เลือกตาความทัศนียภาพไม่สวยงาม
<laughs> โอ้ ต่อทีวีแล้วครับ
ตรงนี้ต้องมีคนเริ่มเสร็จแผงงาน เนี่ยไม่งาม
ครับเรากินนี้บายบายครับผม